ทองทำไมไปขายร้านอื่นไม่ได้ คุณเอาทองมาจากไหน
อ่าหนึ่ง สอง
แล้วเขาก็จะเขาจะมองว่าเป็นการซื้อเพื่อที่จะเก็บไว้ไว้เป็นออม
เพื่อออมใช่ไหมแม่
เพราะว่าทองเนี่ยมันไม่มีลงหรอก มันลงแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้น จากมันสองหมื่นกว่าบาท มันกลายเป็นสี่หมื่นเป็นสี่หมื่นกว่าบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่รถอย่างที่ตั๊กเขาพูดว่าซื้อมาสี่ล้าน พอไปขายเหลือสองล้าน รถกับทองมันคนละเรื่องกัน พอไปได้เสร็จปั๊บเนี่ยพอเขาเอาไปตรวจแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่เขาคิด
แต่เมื่อวาน
แล้วพอเขาเอาไปขายมันขายไม่ได้ปิ๊งก็เคยไม่ใช่เหรอ
แต่เมื่อวานอะแม่ พี่ตั๊กกรกนก
ไม่เรียกแม่ไม่ได้มาเขาสามสิบเจ็ด
เพราะเรามีแม่คนเดียวเขาบอก
ไม่ใช่เราเขาอายุสามสิบเจ็ดเองนะ
น้องเป็นน้องหนูนะถ้าถ้าสามสิบเจ็ด
ก็น้องโอ้ถ้าน้องเธอก็คิดดูว่า
หลานแม่
หลานเลยฉันไม่มีแม่เป็นเด็กนะ
หลานม่าเหรอ
ไม่หลานมากเอาเหรอ ก็พี่ว่านะ เขาเดินเกมผิดหรือเปล่าอ่ะ
แต่เมื่อวานเขาก็วางตัวเขาไม่พูดเลยนะคะในรายการ
แล้วตอนตอนข้างล่างตึกมาลีนนท์ทำไมพูดช็อตช็อตช็อต
ไลฟ์สดฉ่ำ
ไม่ได้แต่ว่าก็สงสารเขานะแต่ว่า
อืม
โอ้โหมันพูดยากแบบทีเนี้ยมันได้ล่าสุดสคบลงนะ
ลงด้วยเหรอแม่
กับร้านทองเขาอยู่หลังบ้านแม่
แต่เขา confirm ว่าเขาไม่ได้เป็นทองปลอมนะคะ
มัน
แต่แค่ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงหรือเปล่า
คำว่าปลอมไม่ปลอมเนี่ยนะครับมันจะต้องให้หน่วยงานเป็นคนตรวจสอบ
อืม
เพราะว่ามันจะต้องเอาไปหลอมไปเผาอะไรเยอะแยะมากมาย
แต่เมื่อวานทางรายการพี่หนุ่มเขาก็เอาเครื่องมาตรวจ
และแต่ว่าแต่เธอเธออย่าลืมนะคำว่าทองเนี่ยคนไม่รู้นะว่าทองมันมีกี่เกรดอ่ะ
เออที่คุยกันเมื่อกี้นะแม่เนาะ
คนมันไม่รู
มันมีทองอะไรบ้างแม่
้ เวลาเราไปซื้อทองเราก็ต้องเชื่อตามร้านทอง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาไม่รู้และส่วนใหญ่ลูกค้าของตั๊กเขาเนี่ยเป็นรากหญ้า
ทอง อ่า
เวลาเขาซื้อเนี่ยเขาเขารักตั๊ก
เพราะเขาเน้นขายออนไลน์
เขาเขาชื่นชมเวลาเขาซื้อเสร็จปั๊บเขาก็นึกว่าสิ่งที่เขาได้มาตั๊กให้สิ่งที่ดีที่สุด
อืม อ่า
พอไปได้เสร็จปั๊บเนี่ยพอเขาเอาไปตรวจแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่เขาคิด
แต่เมื่อวาน
แล้วพอเขาเอาไปขายมันขายไม่ได้ปิ๊งก็เคยไม่ใช่เหรอ
แต่เมื่อวานอ่ะแม่ แต่แต่เมื่อวานอ่ะเขาก็บอกว่าราคาที่เขาคิดถั่วเนี่ยคือถั่วของแถมไงพี่เต๋า
พี่ถามถามปิ๊งก่อนตอนปิ๊งเอาไปขายที่ร้านเขาได้เท่าไหร่
ก็หกเจ็ดพัน ก็หกเจ็ดพันแต่เราอ่ะโดยตัวเราอ่ะ
เออ เห็นว่าซื้อเพิ่มไปด้วยใช่ไหม
ก็ซื้อเพิ่มเพราะว่ามันใส่ไม่ได้ ไม่ต้องพูดแล้วดิเนี่ยเห็นไหม อยู่อย่างนั้นนั่นแหละก็คือคนเขาก็แต่เมื่อวานอ่ะป่าเบียร์เขาก็บอกว่าเขาถั่วกับของแถมไงพี่เต๋า
แล้วเขาให้ไหม ไม่ได้ของแถมคือของแถม
แต่เขาก็ชัดเขาก็บอกว่าเขาอธิบายชัดเจนในไลฟ์สด
ไม่เกี่ยวของแถมคือของแถมของแถมไม่ได้มีใครอยากจะได้ของแถมโอ๊ยของแถมมาบอกบอกใครก็อยากจะได้
อืม แต่วันนี้พี่เต๋าก็เปิดร้านทองแล้วนี่
ทองอะทองพ่น <laughs> ทองพ่นใครก็อยากจะได้ล่ะ
เออ
คนเขาไปซื้อทองเขาต้องการทองเขาไม่ต้องการของแถมหรอก
แต่มันมีประเด็นไงกับน้องที่ออกไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวานที่เขาบอกว่าเนี่ยชูใบประกันรับประกันร้านเขาทำให้เขาเสียหาย
สตาอะไรนะสีตางหรือสตางค์นะ
สตางค์บ้าสตางค์
สตางค์ เขาชูคนละคลิปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้เสียหายเขามีสิทธิ์ที่จะบอกเล่าได้ว่าเขาเนี่ยสงสัยและเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นร้านตัวเอง
อืม ค่ะ แต่พี่เต๋าบอกว่าถ้าทางคุณตั๊กฟ้องเนี่ยจะโดนสาวไส้กากินหนักกว่านี้อีกเหรอจริงไหมครับพี่เต๋า
ก็ทนายทางฝั่งนั้นเขาก็ต้องสาวว่าทองทำไมไม่มันขายร้านอื่นไม่ได้
ทนายเขาจะถามยังไงบ้างแม่ถ้าสมมติถ้าแม่เป็นทนาย
โอ้โหถามทุกอย่าง
อาทิเช่น
ทองทำไมไปขายร้านอื่นไม่ได้คุณเอาทองมาจากไหน
อ่าหนึ่ง สอง
แล้วเขาก็จะถามเส้นทางการเงินหมด
มาหมด
ทีนี้ละมึง
อืม มันก็จะลำบากเนาะ
ทีนี้ละมึง
อืม
มันจะไม่ได้แค่ทองอย่างเดียวมันจะแถมทองด้วยสิ
แต่เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะมันติดแค่ข้อเดียวแม่
อะไรอ่ะ
เรื่องที่ความรู้สึกลูกเขาที่ลูกเขาเดินมาถามเขาว่า
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนละเรื่องความรู้สึกลูกก็คือเด็กคนเดียวแต่ความรู้สึกลูกค้าเนี่ยเนี่ยล่าสุดเขาไปสองสามร้อยคนแต่ตรงหทัยราษฎร์เนี่ย
อืม อ่าตอนเนี้ย
นั่นความรู้สึกคนพวกนั้นมากกว่าค่ะ
แต่ล่าสุดเลยคุณตั๊กก็ได้ออกมาโพสต์อีกบอกว่าวอนสื่ออย่าลุมแล้วก็อ่าอย่าไปตาม
ไม่ทันหรอกค่ะเขาไม่ได้ลุมเขาต้องนำเสนอตามกระแสค่ะ
อ่ะแม่อยากจะบอกอะไรกับสังคมไทยเพราะว่าเรื่องประเด็นซื้อของออนไลน์แล้วเจอแบบนี้บ่อย
เวลาซื้อทองอ่ะ คนที่เขาซื้อเราก็เราเราเราก็เข้าใจบางคนไปด่าคนซื้อ
อืม
อย่าลืมว่าเวลาเขาซื้อเขาซื้อเพราะความรัก
เพราะความเชื่อใจนะแม่เนาะ
เขาซื้อเพราะความศรัทธา
อืม
ตั๊กเป็นคนพูดจัดสนุกเวลาคนไลฟ์สดเนี่ยมันเราจะซื้อของเฉพาะคนที่พูดสนุกใครพูดไม่สนุกเราไม่ซื้อของหรอก
ค่ะ
แล้วตั๊กเนี่ยเขาทำบุญ พอเขาทำบุญเสร็จปั๊บเนี่ยมันทำให้ผู้หญิงน้องๆพี่ๆป้าๆเจ๊ๆหลายคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยโมเมนต์เดียวกัน
อุ้ยเงินต่อยอด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการซื้อทองเนี่ยในฐานะคนไทยนะเขาจะมองว่าเป็นการซื้อเพื่อที่จะเก็บไว้ไว้เป็นออมเพราะว่าทองเนี่ยมันไม่มีลงหรอกมันลงแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้นจากมัน
เพื่อออมใช่ไหมแม่
สองหมื่น กว่าบาทมันกลายเป็น สี่หมื่น เป็น สี่หมื่น กว่าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่รถอย่างที่ตั๊กเขาพูดว่าซื้อมาสี่ล้านพอไปขายเหลือสองล้าน รถกับทองมันคนละเรื่องกันทองยังไงก็ขึ้นและเฉพาะช่วงมีสงครามทองยิ่งเป็นอะไรที่มันหายากและมันก็จะยิ่งมีมูลค่าที่มหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตั๊กพูดอะไรเนี่ยต้องระวังในคำพูดเพราะคำพูดเหล่านั้นที่ตั๊กพูดเนี่ยมันจะย้อนเข้ากลับมาทำร้ายตัวตั๊ก นะคะอย่าไปอ้างลูกอ้างอะไรกันแล้วแต่นะคะ
อืม
ลูกแค่คนเดียวแต่คนอีกสาม สี่ ห้า หก เจ็ดร้อยคนที่เขาเป็นลูกค้าเราเขาเสียความรู้สึกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเยียวยาเขานะคะ เยียวยาเขาถ้าสมมติว่าเรื่องราวไปถึงลงถึงศาลขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ไปนั่งฟ้องคนนั้นฟ้องคนนู้นคนนี้พี่เต๋าบอกเลยว่ากระอักเลือดเหนื่อยเพราะว่าเขาจะต้องสาวเธอจนเหนื่อย เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า Pocket Thio นะฮะหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะฮะหลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบ drink and drunk เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเมาเพราะถ้าเกิดเราทานตัว Pocket Thio ก่อนที่เราจะไป drink เนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการแฮงก์นะคุณผู้ชม และก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดจาก Pocket ไทโอนตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับด้วยเช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยนะฮะทานแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะฮะสำหรับ Pocket ไทโอนนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันพอกตับไปตรวจสุขภาพมาแล้วโดนคุณหมอด่าเนี่ยนะฮะต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันมีสูง เราต้องดูแลสุขภาพของเรานะฮะตั้งแต่เนิ่นๆใครสนใจติดต่อนักธุรกิจพูลสตาร์ได้เลยครับ
ติดตามรายการต่อต่อทางโซเชียลของ TVPOOL ทุกช่องทางเลย